ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เกือบ fail เลยตะกี้ อยู่ๆโลโก้รายการหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ใครแกล้งเรา เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เริ่มต้นปีใหม่กันแล้วเนาะ วันนี้ปีที่ 2556 นั่นเอง หรือคศ 2513 นะจ๊ะ ส่วนปีนี้มีก็มีข่าวมาอัปเดตเพื่อนๆตลอดเวลา เนี่ยมีไปทำผมมาใหม่ด้วย ดู เป็นไงล่ะ อลังปะล่ะ นี่ ไฮไลท์สีแดงด้วย อ่ะ มากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่ากับ ข่าว พริกติดฟันจริงดิ ไหน พริกไหน ไหนพริกติดฟันพริกไหน อ๋อมีบีอร่อยไหม อร่อยมากค่ะ 2556 คศ 2013 พูดผิด อ่ะ มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าสำหรับ XSHOT นะจ๊ะ ที่กำลัง มีสิทธิ์ได้โควต้ามาฟรีหนึ่งที่ด้วยสำหรับการแข่งขันอะไรนะ XSHOT Match 2013 นั่นเอง ซาเรนอ๋อจ้าไม่ว่าอะไรกัน ก็ จะเป็นการแข่งขัน FF ไม่ใช่สิ มึนละ <laughs> โดนแซวมาก ก็เป็นการแข่งขัน XSHOT FPS S Extreme International Tournament Special Quota ชื่อยาวมากอะ จำไม่ค่อยได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ก็สำหรับการแข่งขันเนี้ย ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าไทยเราอ่ะได้สิทธิ์มาอีกที่หนึ่ง ตอนแรกก็มี3ทีมที่ไปแข่งแล้วล่ะ แล้วคราวนี้ได้สิทธิ์ใหม่ที่หนึ่งก็เป็น4ก็เลยบอกโอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นเพิ่มอีกตั้งทีมหนึ่งอ่ะเผื่อเราไปแข่งอ่ะเราได้ที่1 2 3 4มาอย่างเงี้ย เจ๋งปะล่ะซึ่งในการแข่งขันเนี่ยก็จะแข่งขันที่ ขอนึกแป๊บนึงนะนึกไม่ออก แข่งขันที่ศูนย์การค้า Imperial World ชั้น B นั่นเอง ซึ่งจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 12 มกราคม ไม่แข่งกันแล้วเหรอ เดี๋ยวมีแข่งแป๊บหนึ่งขอข่าวก่อน ไม่เจอหน้าเพื่อนกันหลายวันละ ยังไม่ได้ยัดข่าวให้เพื่อนเลย คิดถึง นะ ก็สำหรับการแข่งขันเนี้ยก็จะเป็นคัสอย่างพวกโปรีด ลูกี้ลีสถ้าอ่านผิดก็ขออภัยหรือพูดผิดขออภัยเพราะว่า อเมริกาเป็นลูกเสี้ยวนะคะก็เลยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะ จ๊ะ ซึ่งการแข่งขันเนี้ยก็คัดมาอีกหนึ่งทีม ที่จะไปแข่งขันในวันที่ 26-27 มกราคมที่ ห้างเอสพนาดรัชดานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะส่วนใครก็ วันนั้นว่างๆก็ไปดูการแข่งขันกันเนาะ หรือ ยังไงดีอะว่างๆก็เรามาเล่นเกม XSHOT กันปะเอาป่ะเปลี่ยนแนวมั่ง อ่ะ มีคนเขาแอบมาเชียร์เรา <laughs> มาตามอ้ออีกข่าวหนึ่งใกล้เคียงกันกับ Winner ออนไลน์ เอ้ยไม่ใช่ของ ไอ้นี่อะไรอะ Winner Cosplay Got Talent ครั้งที่2กับตอน Mini Rally ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ ก็มีการประกวดด้วยแล้วก็มีของรางวัลมากมายแล้วก็จัดในวันอาทิตย์ที่13 มกราเนี่ยแหละนะ เจ้า ก็ตามนี้ก็คือ มีการประกวดแล้วถามมีการอะไรอ่ะเขาเรียกว่า มีการเก็บแต้มเพื่อหาคะแนนมาด้วยแล้วก็มีของรางวัลมากมาย ซึ่งเพื่อนๆลองไปคอสเพลย์ดูดิ ลองคอสเป็นในตัวละครในโดต้าลองดู รับรอง หรือมันก็คอสเป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะ จ้า แล้วก็เราขอยัดอีกสักกี่ข่าวดี อีกข่าวนึงกัน สำหรับ เกมของมีนี่มีโปรเด็ดๆเลยสำหรับไอบานเองที่รับโบนัสสูงสุด 15% เติมเงินเข้าเกม DSO นะจ๊ะซึ่ง จะเปิดให้เติมอ่ะวันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2556 ตอนนี้มี่ยังติด 2555 อยู่ยังลืมปีอยู่นะ <laughs> ก็ขอภายในนัดที่นี้ด้วย ส่วนรอบหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามชมได้ช่วงดึกๆนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้มีไปแล้ว บ๊ายบาย อะไรอ่ะ เอมี่มี FC นี่มีป้ายด้วยป้ายน้องเป็ดน่ารักป้าน่ารักป้า น่ารักป้า ความจริงยังไม่ปิดหน้าพูดยังได้เลยเนี่ย เฮ้เดี๋ยววันหลังมี่ถือป้ายอย่างเงี้ยแต่ก็พูดนะโอเคป่ะ ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิ้ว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 